สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเลือกให้เลยนะคะสำหรับต้นไม้แหย่แย้สองกระถางนี้นะคะ กระถางไซส์ขนาด หก นิ้วนะคะ นี่ค่ะ แบบพุ่มโตๆสวยๆเลยนะคะ จัดส่งไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ สองพุ่มนี้สองกระถางนี้เนี่ยกำลังงามเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝนตกทุกวันด้วยนะคะ ก็ได้น้ำฝนด้วยนะคะ นี่ค่ะ กระถางนี้กระถางแรกกันนะคะ หมุนๆให้ดูก่อน <laughs> กระถางนี้นะคะ จะมีหน่อขึ้นมาแบบใหญ่ๆอวบๆกว่าทุกๆต้นที่อยู่ในกระถางเลยนะคะ ดูทรงแล้วเนี่ย ยอดเนี้ยหน่อเนี้ยเนี่ยต้องสวยมากๆเลย กำลังงามมากๆเลยค่ะ ท่าทางแล้วจะต้องแบบสูงแล้วก็อวบมากๆเลยค่ะ สำหรับหน่อนี้นะคะ ตั้งใจเลือกกระถางนี้ให้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบว่าผลิใบอ่อนด้วย มาดูรากนะคะ จะมีรากแบบอวบๆโตๆทะลุกระถางมาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็เตรียมจัดส่งให้นะคะ ไปให้โชคให้ลาภนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ มาดูกระถางสองกันนะคะ กระถางสองค่ะ ก็งามไม่แพ้กระถางแรกเลยค่ะ แล้วก็จะมีตะเอ เดี๋ยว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 แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวนะคะ ตะเอค่ะ นี่ค่ะ ยอดอ่อนๆ เพิ่งจะโผล่พ้นดินมาเลยนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งค่ะ แล้วก็ยอดนี้นะคะ พอดีว่าเจอน้ำฝนนะคะ เขาก็เลยแตกใบแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูมุมสูงกันนะคะ มุมสูงนี่พุ่มใหญ่แบบงามๆเลยค่ะ สำหรับกระถางที่สองนะคะ ทั้งสองกระถางนี้นะคะ พร้อมย้ายบ้านไปแล้วนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ต้องขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ